สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จุนจะมาสอนลงสินค้า ใน shopee ทีละ1รายการนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าเว็บ shopee ก่อนเลย แล้วก็เข้าไปที่ขายเพื่อเข้าไป Seller Center นะคะ รอสักครู่หนึ่ง เราก็เข้าไปสินค้าของ เราเพิ่มสินค้าใหม่นะคะ ชื่อสินค้าเนี่ยเอามาจากไหน จุนก็เอามาจาก ตรงนี้ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ คัดลอกไปเลย ภาษาอังกฤษก็คลิกอังกฤษตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่ไงได้ภาษาอังกฤษมาแล้ว นี่นะคะจุน จะเอาไป จุนทำไว้แล้ว เดี๋ยวจุนจะเอาให้ดู ก็คือเพิ่มสินค้าใหม่ใส่ชื่อสินค้าไปนะคะ เนี่ยห้ามเกิน120ตัวอักษรนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่น้ำหอม เราจะพิมพ์ก็ได้ ความงามของใช้ส่วนตัว น้ำหอม น้ำหอมผู้หญิง แล้วกดต่อไปนะคะ ก็จะมาหน้านี้ นี่นะคะ หน้านี้จุนกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ก็แค่เอาข้อมูล ทั้งหมดที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ย เอามาต่อๆกันไว้แค่นั้นเอง เอามาจากไหนคะ ก็เอามาจากเว็บไซต์นี่เลย ข้อมูลภาษาอังกฤษก็คือทั้งหมดเลยอะ ทั้งทีวีทั้ง ข้อมูล ราคาเต็มทุกอย่าง Ctrl C เลย แล้วก็เอามา Ctrl V อยู่ที่นี่ เอามาวางภาษาไทยและภาษาอังกฤษเอามาวางไว้นะคะ เปลี่ยนภาษาไทยก็กดคลิกตรงนี้ คลิก คลิก คลิกภาษาไทยก็คลิกภาษาไทยขวามือบนนะคะ ก็ Copy มาทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้น เนี่ยถึงแค่ตรงเนี้ย Copy จากชื่อถึงตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็ ใส่อะไรอีกบ้าง ใส่ยี่ห้อตัวนี้ห้ามลืมนะคะ เลขที่มอก.คืออะไร เลขที่มอก.ก็คือ เดี๋ยวจุนจะ เอาชื่อสินค้าของตรงเนี้ย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เอาไปหาในเว็บกิฟฟารีน D Perfume P Room แล้วก็เอาเนี่ยเอารหัสตัวที่เราจะทำเนี่ย เอาไปหาในบรรจุภัณฑ์ ตรงหน้าเว็บนะคะ ตรงเนี้ย หน้าที่2ไงแล้วกดคลิก here เนี่ยเอาเลขอย.มาแล้วก็จะได้ไฟล์ นี้ แล้วก็ได้น้ำหอมเนี่ย ภูมิพิภพชื่อแบบอลังการมากนะ Ctrl C แล้วก็มาวางไว้ ในนี้ ตรงเลขที่จดแจ้งนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ ราคาเต็มนะคะห้ามใส่ราคาสมาชิกนะคะเพราะว่ามันจะผิดกฎกิฟฟารีนเดี๋ยวกิฟฟารีน จะบอกให้ท่านไปเปลี่ยนมันก็จะยุ่งยากเพราะเราก็ลงไปเยอะแล้วนะคะ ตัวเลือกสินค้าไม่มีขายส่งไม่มีแล้วก็ใส่รูปรูปก็เอามาจาก Ctrl C Save Image as Save ไว้ในที่ที่เราจำได้นะก็คือตั้งชื่อว่ากิฟฟารีนไว้เลย ไฟล์อะไร JPG นะคะ กด Save จำให้ได้นะคะพิภพนะคะ เวลาเราเอารูปมาเราจะได้ ไม่ต้องไปหายาก กิฟฟารีนนะคะแล้วก็พบ PH PHOB ไม่มาสงสัยพิมพ์ผิด พิดิพิมพ์ผิดพิภพ ไม่มา Perfume ก่อน POB ถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราก็ ไป copy ชื่อมาใหม่ Ctrl C แล้วก็ คลิกรูป กิฟฟารีน ไม่มี หรือเมื่อกี้เราไม่ได้เซฟชื่อนี้เดี๋ยวดูชื่อที่เราเซฟใหม่นะคะ ต้องจำชื่อที่เราเซฟด้วย ก็เนี่ย พี่ภพเนี่ยงั้นเอารหัสมา Ctrl C ก็อยู่ในกิฟฟารีนแล้วนะ กดหารูปเนี่ยมันคือความยุ่งยากของชีวิตเรานะคะ พอหารูปไม่เจอ มาแล้ว ใส่รูปเดียวก็ได้นะคะ ใส่รูปที่เซฟมาเลย ขนาดพัสดุอะไรเอ่ย ก็เซฟมาเลย 4 6 13 นะคะ เขาไม่ให้ใส่จุด ก็เลย 4 6 แล้วก็ 13 ใส่ข้อมูลอะไรอีก การจัดส่งก็คืออัตโนมัติเลยนะคะ อาจจะแก้ไขเลขได้นะ ทุนเอาเลขนี้แหละ เพราะน้ำหนักสินค้าไม่ได้เยอะอะไร สภาพใหม่ เตรียมส่งนานไหม ไม่ SKU คืออะไร คุณก็เอาตัวนี้มาเลย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V กดเผยแพร่เลยนะคะ รอเขาอัปโหลดแป๊บหนึ่ง สินค้าก็จะไปอยู่ที่ ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ นี่ไงกำลังตรวจสอบ พิภพ บางทีอ่ะ อันที่เราเพิ่งลงไป มันอาจจะตรวจสอบเลย มันอัพ มันออนไลน์เลยนะคะ ไม่ต้องตรวจสอบ แต่บางอันเราลงไป 30 นาที มันก็ยัง ไม่ออนไลน์ก็มีนะคะ แต่ก็ใจเย็นๆรอไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จขั้นตอนของการลงสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไร สอบถามก็สอบถามได้ที่เพจโปรจูนอันเลยนะคะ